สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ เริ่มต้นกันที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไอ ดี ไลน์ Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์เก้าไม้เท้านะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้กล้าๆกลัวๆจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะ เรียกว่าสับสนว้าวุ่นใจนะคะ ในช่วงนี้นะแปดถ้วยนะ อยากจะหันหลังให้กับทุกอย่างเหมือนกันนะ รู้สึกเหนื่อยเหลือเกินนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะ บางคนมีดวงของการเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดด้วยนะคะนะ หรือว่าบางคนมีดวงของการเดินทางต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะ นอนดึกดึกดื่นดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะสี่ไม้เท้าการงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ หมอฟ้ามองว่ามีความมั่นคงดีอยู่นะคะ แต่บางคนนะก็ใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ออฟฟิศเป็นสถานที่ทำงานนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเปิดกิจการร้านค้าร้านโชห่วยนะคะ ธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ดูเหมือนคนวันอาทิตย์มีความกังวลเหมือนกันนะ การเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นการเงินนะ คนวันอาทิตย์ดวงมักจะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ยังไงก็รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ดูห่างเหินหมางเมินกันนะ บางคนอยู่บ้านเดียวกันแต่นอนหันหลังให้กันไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะบางคนนะคะทำงานห่างไกลกันนะ อยู่กันคนละจังหวัดนะคะ อยู่กันคนละประเทศนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าความรักช่วงนี้มันห่างเหินหมางเมินไปนิดนึงนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ เรียกว่าหันหันมาคุยกันเนาะ หันหน้าหันหน้ามาคุยกันบ้าง ปรึกษากันบ้าง ทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะ จะเป็นการสานสัมพันธ์ความรักนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะ อยากมีรักดีๆเหมือนกันนะ แอบส่องแอบมองแอบชอบแอบปิ๊งใครอยู่หรือเปล่านะคะ คนโสดนะ เรียกว่ายังไม่ค่อยกล้าเปิดใจนะคะนะ ให้กับให้กับใครนะคะ กลัวผิดหวังกลัวเสียใจ แต่ก็อยากมีรักดีๆเหมือนกันนะ คนโสดนะคะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสถานะที่เรียกว่าความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ สุขภาพนะ คนวันอาทิตย์จะเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนสายตานะคะ ศีรษะนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ The Fool นะคะ The Fool ก็บ่งบอกว่าคนวันอาทิตย์เนาะช่วงนี้อยาก relax ร่างกายจังเลย อยากไปเที่ยวทะเล อยากไปพักผ่อนนะคะ อยากไปผ่อนคลายนะคะ แต่ก็ต้องไปไหนตอนนี้นะ เดินทางไปไหนต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ โควิดนะ ยังไงก็พกแมสพกเจลล้างมือไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ The Fool ขึ้นมานะคะ The Fool บอกคนวันอาทิตย์ว่าช่วงนี้นะคะ ต้องปล่อยวางคิดบวกคิดดีนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของการค้าขายต้องดูแล entertain ลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ The Fool นะต้องทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขานะคะ กล้าคิดแล้วก็กล้าที่จะทำนะคะ อย่ามัวแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำความสำเร็จไม่เกิดขึ้นนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆนะคะ คนวันอาทิตย์นะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขเก้า มีเลขแปด แล้วก็เลขสี่นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวนะ สามนะคะ มาดูนะคะ คนวันจันทร์ได้ไพ่อะไร คนวันจันทร์ห้าไม้เท้า การงานเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะ เรียกว่าอีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็เรียกว่าเกี่ยงกันโยนงานกันนะคะ เรียกว่าความรับผิดชอบเหมือนกับว่าโยนกันไปก็โยนกันมาช่วงนี้ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะอ่ะสามเหรียญขึ้นมานะคะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะคะ ค่อยๆเคลียร์ปรับเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะ สามเหรียญการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ Tower ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ คนวันจันทร์นะ อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน อย่าเหวี่ยง อย่าวีนนะคะ Tower มีดวงของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายที่ทำงานนะคะ รวมถึง Tower ห้าไม้เท้านะ เอกสารสิ่งต่างๆ มันอาจจะเกิดการตกหล่นการสูญหายการซ่อมการแก้ไขเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้นะการเงินนะคะก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ มันมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินทั้งนั้นเลยนะ บางครั้งดูเหมือนอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะ แต่มันก็มีเหตุให้ต้องเสีย บางคนหมดไปกับบริวารลูกหลานภายในบ้านนะคะ บางคนหมดไปกับการซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะ หรือใครบางคนอาจจะหมดไปกับการซ่อมรถด้วยนะ การเงินก็เรียกว่าหมุนติ้วเหมือนกันนะคะ สามเหรียญเนาะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ รวมถึงตัวเราเองอาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบไปยืมเงินของบุคคลอื่นด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ มีบ้างระหองระแหงง้องแง้งกันกระทบกระทั่งกันคาราคาซังรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดสักทีหนึ่งนะ เออ หันหน้าปรับปรับความเข้าใจกันนะคะนะ พูดคุยกันด้วยเหตุและผลให้มากขึ้นนะคะนะ สถานการณ์สิ่งต่างๆมันก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ คนโสดเรียกว่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่าค่ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์นะคะ เอ่อ เรียกว่าอาจจะมีบ้างปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะ อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบฟกช้ำดำเขียวนะคะ การลื่นการหกล้มการตกจากที่สูงตกบันไดนะ รวมถึงกินทานก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคกระเพาะนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของเอ่อเรียกว่าฝีหนองแผลผุพองอะไรพวกนี้ด้วยเนาะน้ำเหลืองไม่ดีนะคะโรคผิวหนังอะไรแบบนี้นะคะนะรวมถึงนะคะฟืนไฟภายในบ้านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะในวันนี้นะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์นะคะสามไม้เท้าสามไม้เท้าช่วงนี้จะทำอะไรมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือมองหาคนพูดคนคุยนะคะสามไม้เท้านะคะก็เรียกว่าบางคนทำงานหลายอย่างนะคะช่วงนี้หน้าที่การงานก็เรียกว่าอาจจะอีลุงตุงนางนะคะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะค่อยๆวางแผนจัดการสิ่งต่างๆทีละขั้นตอนนะคะเรียกว่าต้องต้องมีต้องมีที่ปรึกษาต้องมีคนช่วยเหลือเออมองหาเพื่อนนะคะนะหรือว่าคนรู้จักอะไรก็ได้เนาะเข้ามาช่วยเหลืองานเรานะคะเรียกว่าหน้าที่การงานมันก็จะได้แบบซอฟลงผ่อนคลายลงนะคะ คนวันจันทร์นะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะเออทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะนะทำบุญโดยการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งทำบุญเอ่อเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการสร้างโบสถ์สร้างวิหารนะคะเออสร้างกำแพงวัดขัดห้องน้ำวัดอะไรพวกนี้นะคะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆจะให้โชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้ามีเลขสามแล้วก็เลขหกนะคะสำหรับคนวันจันทร์ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ มาดูนะคะคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไรนะคะคนวันอังคารสองเหรียญนะช่วงนี้เรียกว่าสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะต้องประคับประคองไปก่อนนะคะมันยังไม่มันยังไม่นิ่งมันยังไม่คงที่อ่ะเออเรียกว่ามันยังเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่นะสถานการณ์สิ่งต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวากันเลยทีเดียวนะได้มาก็จ่ายไปนะคะบางคนมีดวงของการได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะเรียกว่าบัตร เอ ที เอ็ม นี้กดเข้ากดออกเป็นว่าเล่นเลยนะคะช่วงนี้บางคนมีดวงต้องพึ่งโรงรับจำนำด้วยนะคะห้าเหรียญการเงินตึงมือเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะในช่วงนี้รอบคอบด้วยก็แล้วกันแต่ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะสิบเหรียญขึ้นมานะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชคจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะหรือว่ามีรายได้นะคะนะในเรื่องของยอดนะคะยอดการขายเพิ่มขึ้นนะคะหรือรวมถึงใครบางคนที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจอสังหาเนาะบ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยการเล่นหุ้นการลงทุนนะคะก็เรียกว่าจะมีผลกำไรขึ้นมาบ้างนะคะในช่วงนี้การงานนะคะเรียกว่าต้องประคับประคองไปก่อนนะคะช่วงนี้นะใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะหมอฟ้ามองว่าดูสภาวะดูสถานการณ์ดูเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วยนะคะศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบนะคะเพราะว่าบางคนก็เหนื่อยกับงานนะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงเหลือเกินช่วงนี้นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักก็เรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เออ จะเอายังไงดี จะไปต่อ จะพอดี จะรักหรือจะเลิกดีนะคะ ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ยังคาราคาซังอยู่ค่ะ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนช่วงนี้จะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ ถ้าสุขภาพคนวันอังคารนะคะ เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของการเดิน การทรงตัว อาการวิงเวียนศีรษะนะคะ อาการอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนเพลียนะคะ แขนขาอาจจะไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่มีในเรื่องของการฉีดยาในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีอาการข้างเคียงนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะคะ มาดูนะคะ ไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอังคาร หกดาบขึ้นมานะคะ สถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้เนาะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าคนวันอังคารนะคะ ต้องรอเวลารอโอกาสนะคะ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆค่ะนะ เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะ หลายๆอย่าง คนวันอังคารหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะ ทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้กับคนด้อยโอกาสกว่านะคะ หรือถ้าสถานขอโทษนะ <laughs> ลิ้นพันกัน หรือสถานที่บ้านสถานที่อยู่ที่อาศัยนะคะ ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะนะ ให้ดูแบบสะอาดหูสะอาดตานะ เออ จะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยให้กับบ้านด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะ จะมีโชคนะคะ ถ้าเป็นเลขตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขสอง มีเลขห้า แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะ มาดูนะคะว่าคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรนะคะ คนวันพุธสองถ้วย สองถ้วยได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะ ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ สี่ถ้วยแต่อะไรที่คาดหวังเอาไว้มันอาจจะไม่สำเร็จเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าได้มาแบบก้ำกึ่งครึ่งๆกลางๆนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ อย่างงุดอย่างหงิดนะคะนะ สิบดาบนะคะสิบดาบก็เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของการถูกหักหลังถูกโกงถูกแทงข้างหลังนะคะ เอกสารตัวเลขนะคะ หนังสือสัญญาสิ่งต่างๆ ดูให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ จะได้ไม่เกิดการตกหล่นสูญหายนะคะ บางคนอาจจะต้องนำงานเก่าๆขึ้นมาเคลียร์ขึ้นมาสะสางขึ้นมาแก้ไขนะคะ ในวันนี้นะคะ ยังไงคนคนวันพุธเนาะจะทำอะไรอย่าทำแบบลุกลี้ลุกลนอย่าทำแบบรีบๆนะคะ ตรวจทานให้ดีนะคะ เพิ่มความรอบคอบให้กับตัวเองนะคะ รวมถึงนะคะ คนวันพุธมีดวงของการได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนวันพุธการเงินตึงมือเลยทีเดียวนะ เรียกว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายนะคะ อีลุงตุงนางกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็ยังเรียกว่ายังมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคุณพ่อคุณแม่จากคนในครอบครัวนั่นเองนะคะคนวันพุธนะคะ เรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะ แต่พอปัญหาตัวเองมักจะมีความกังวลสับสนว้าวุ่นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะเอ่อคนวันพุธดูเหมือนมีบ้างเนาะระหองระแหงงองแงงกันนะคะกระทบกระทั่งกันนะคะบางคนบางคู่นะคะก็เรียกว่า เออยังไงล่ะปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆอ่ะมันจะกลับมาสร้างปัญหาสร้างความกระทบกระเทือนนะคะภายในครอบครัวนะคะบางคนขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงนะไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะหมอฟ้าอยากจะบอกว่าสองถ้วยขึ้นมานะความรักของคุณนะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะคะหันหน้าปรับความเข้าใจกันนะคะปรับเปลี่ยนทัศนคติกันนะคะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลหันมาเอาอกเอาใจกันให้มากขึ้นนะคะเรียกว่าความรักมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะบางครั้งเราต่างคนต่างเงียบนะคะไม่พูดไม่คุยกันเขาไม่รู้นะคะว่าเราคิดอะไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดคุยกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดดูเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกนะสี่ถ้วยขึ้นมาเลือกมากเลือกเยอะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะแต่ไม่ถูกใจเรานะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องยังโสดต่อไปก่อนนะคะหรือบางคนนะคะมีดวงของการได้พบรักนะคะกับพ่อม่ายหรือว่าแม่ม่ายคนที่เขามีตำหนินั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพุธดูแลตัวเองด้วยนะใครที่มีโรคประจำตัวอยู่นะคะโดยเฉพาะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของท้องลำไส้นะคะการกินการทานนะคะปวดท้องโรคกระเพาะนะคะ กรดไหลย้อนนะท้องร่วงท้องเสียนะคะนะรวมถึงคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะบางคนนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะจะอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะบางคนมักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังเนาะการปวดหลังปวดช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงคอเออมันจะเจ็บมันจะปวดมันจะร้าวไปหมดนะเออบางคนมีมีดวงของการได้ผ่าตัดด้วยนะจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการปลูกฝีการฝังเข็มการฉีดยานะคะใครที่ฉีดยาช่วงนี้เรียกว่าจะมีผลกระทบนะอาจจะมีอาจจะมีอาการแบบ อาเจียนคลื่นไส้อะไรพวกนี้ด้วยนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ มาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะเจ็ดไม้เท้าเจ็ดไม้เท้าถ้าในเรื่องของการงานนี้เรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะเรียกว่าช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรกันแข่งขันค่อนข้างจะสูงนะคะรวมถึงงานหัวงานประมูลนะคะเรียกว่าเราต้องพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่มองหาคนช่วยเหลือนะคะมองหา ที่ปรึกษานะคะนะเรียกว่าอย่าตัดสินใจอะไรคนเดียวอย่ามัวหงุดหงิดอยู่คนเดียวนะคะนะขอความร่วมมือจากคนรอบข้างบ้างไม่อย่างนั้นเราจะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะคะ คนวันพุธนะคะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโรงพยาบาลเนาะทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับโลงศพนะคะซื้อโลงศพนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะทำบุญกับคนตายนะคะกับผู้ป่วยไร้ญาตินะคะนะกับคนด้อยโอกาสกว่านะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตนเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะจะให้โชคนะแต่มีสี่ถ้วยนะคะอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคนวันพุธเดี๋ยวมันจะลาภลอยไปนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองมีเลขสี่แล้วก็เลขศูนย์นะคะสำหรับคนวันพุธค่ะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะหนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไร คนวันพฤหัสคิงถ้วย คิงถ้วยดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะหกไม้เท้านะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ หน้าที่การงานยังมีความมั่นคงดีไปได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้สองดาบจะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันอ่านให้ดีดูให้รอบคอบนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ Facebook สื่อโซเชียลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงนี้นะ การงานยังมีความมั่นคงดีการค้าการขายให้มีในเรื่องของการโฆษณาการประชาสัมพันธ์เข้ามาด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเอ่อเรียกว่าคนวันพฤหัสเนาะ คนวันพฤหัสนะคะ ก็เรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับการซื้อโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจเกี่ยวข้องกับเครื่องมือสื่อสารนะคะนะเน็ตสัญญาณ ไวไฟ อะไรพวกนี้นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ใครที่การเงินติดขัดอยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะไกลเกลี่ยเคลียร์ไปได้นะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสองดาบเองนะคะ ระหองระแหงงองแงงกันบ้างเป็นเรื่องปกติลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ แต่บางคู่บางคนก็ได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะ ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับสายตาความดันไมเกรนนะคะ ห้าเหรียญนะคะ คนวันพฤหัสรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินตึงมือเลยทีเดียว ห้าเหรียญขึ้นมานะ เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ อีลุงตุงนางเหมือนกันนะคะ บางคนนะคะ มีดวงเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคาร บัตรเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆ หรืออาจจะต้องนำเข้าของมีค่าไปพึ่งพาโรงรับจำนำนะคะ ถามถึงโชคลาภนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่กับคนพิการนะคะ จะได้โชคจะมีโชคนะคะ หรือทำบุญกับคนพิการกับคนยากไร้ก่อนนะคะ แล้วจะได้โชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขหก แล้วก็เลขสองนะคะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์ราชินีพระจันทร์นะคะ อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะวันนี้สับสนลังเลว้าวุ่นใจนะคะ อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่ายนะคะ มีไม้เท้าประกบตัวนะ ไอเดียโปรเจกต์ความฝันสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นในทันทีนะคะสามไม้เท้าราชินีพระจันทร์นะคะ โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงาน การวางแผน การจัดการนะคะ การมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หรืออาจจะกำลังมองหาช่องทาง มองหาลู่ทาง มองหาโอกาสดีๆนะคะ บางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของงานรับจ็อบงานหารายได้เสริมนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ จะเกี่ยวข้องนะคะกับ กับการติดต่อเนาะในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลนะคะหรืออาจจะติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะ The Moon นะคะแต่ก็มีความสับสนกังวลว้าวุ่นใจอยู่บ้างนะวันนี้เรียกว่าคนวันศุกร์ทำงานตามอารมณ์นะขยันฉันก็ทำนะคะนะขี้เกียจฉันก็ไม่เอาอะไรเลยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะช่วงนี้ใครบางคนทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานกันแบบดึกดื่นดึกดื่นดื่นนะคะนะในช่วงนี้ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะดูเหมือนการเงินจะค่อนข้างจะตึงมือนะคะคนวันศุกร์นะเรียกว่าได้มาก็จ่ายไปนะคะบางคนกลัวจะกลัวจะใช้เงินไม่พอสิ้นเดือนเนาะคิดคำนวณในเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆแล้วก็ทุกข์แล้วก็เครียดนะคะเรียกว่าจัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกันนะคะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักคนวันศุกร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะบางคนมีความรักที่เป็นความลับนะคะหรือใครบางคนมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะช่วงนี้ความรักก็เรียกว่าอาจจะห่างเหินหมางเมินกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันบางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนั่นเองนะคะทำให้ความรักมันอาจจะเกิดช่องว่างเกิดมือที่สามเกิดขึ้นนะคะส่วนคนโสดหมอฟ้าบอกไปแล้วนะคะนะเรียกว่าอาจจะพบรักได้นะคะแต่ก็ต้องดูให้ดีนะเราอาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันศุกร์นะระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะความดันไมเกรนการเดินการทรงตัวนะคะระบบน้ำในร่างกายไตกระเพาะปัสสาวะอย่าอั้นฉี่นะคะทานน้ำเยอะๆนะคะคนวันศุกร์นะคะ ไพ่ยิปซีจะบอกอะไรนะคะสองไม้เท้านะคะช่วงนี้จะทำอะไรมองหาคู่หูมองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะหรือใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะควรจะมองหาในเรื่องของงานงานเสริมรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะคะการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะนะออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะต้องมีเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะจะให้โชคนะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองมีเลขสามแล้วก็เลขแปดนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ใครที่นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะ บางคนก็ดูซีรีส์ดึกเนาะกว่าจะนอน ต่อไปนะคะมาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันเสาร์แปดดาบเลยอึดอัดใจนะคะเครียดนะคะช่วงนี้แปดดาบเนาะอาจจะมีบ้างการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายการถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังนะคะแปดดาบนะคะก็เรียกว่ามักจะทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดวนไปวนมาแล้วก็ไม่ปล่อยวางนะคนวันเสาร์สามถ้วยนะคะเรียกว่ากินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยนะคะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะ เด็กถือเหรียญนะคะ ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ คนวันเสาร์ใจใหญ่สายเปย์ใช้เงินเก่งนะคะ บางครั้งใช้เงินเกินตัวนะคะ เรียกว่าต้องรู้จักที่จะเก็บด้วยนะ คนวันเสาร์มีโชคจากเด็กมีโชคจากกุมารนะคะ รวมถึงบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ การงานวันนี้รอบคอบในเรื่องของตัวเลขเอกสารดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการตกหล่นนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของงานซ่อมงานแก้เข้ามานะคะ ยังไงก็รอบคอบด้วยก็แล้วกันนะคะ แต่ในความโชคร้ายมักจะมีความโชคดีอยู่เสมอนะคะ คนวันเสาร์นะ ได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ ได้คนรอบข้างคอยช่วยเหลือนะคะ แต่ตัวเราเองบางครั้งกังวลสับสนว้าวุ่นมากจนเกินไปนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะ ความรักก็เรียกว่าหึงหึงหวงหวงระแวงนะคะ ไม่ค่อยไว้วางใจคู่ของคนรักสักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะคะ อาจจะห่างไกลกันหรือเปล่านะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ หันมาพูดคุยกันบ้างนะคะ ทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสานความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะ แต่บางคนนะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้า หรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดดูเหมือนดูเหมือนจะรอใครบางคนอยู่นะ คนโสดนะคะนะ เรียกว่าอาจจะโสดไม่สนิทนะคะ สุขภาพนะคะ คนวันเสาร์จะเกี่ยวข้องกับสายตา เจ็บตามเนื้อตามตัว เกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนด้วยนะคะ คิงไม้เท้านะ คนวันเสาร์จะทำอะไรนะคะ จัดการวางแผนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ เหมือนที่หมอฟ้าบอก เพิ่มความรอบคอบให้กับตนเองนะคะ อย่าทำอะไรแบบลุกลี้ลุกลนแบบรีบๆนะคะ เร่งๆนะคะนะ เรียกว่าต้องวางแผนให้ดีจัดการสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ แล้วทุกๆอย่างมันก็จะราบรื่นนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปด มีเลขสาม แล้วก็เลขศูนย์นะคะ สำหรับคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ